ข่าวดีครม.อนุมัติแล้ว แจกเงินโครงการใหม่เพิ่มอีกคนละ 3,000 บาท ให้กับคนที่ไม่มีบัตรคนจน เริ่มลงทะเบียนวันที่ 10 พฤศจิกายนนี้ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่าน ก่อนจะไปรับชมทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้อง ช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามเพื่อที่จะไม่ได้พลาดข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ ข่าวดีนะคะ ทางรัฐบาลก็ได้เตรียมเปิดให้ลงทะเบียนโครงการคนละครึ่ง รอบที่ 2 ในวันที่ 10 พฤศจิกายนนี้นะคะ โดยเป็นการรับสิทธิ์แทนคนที่ถูกตัดสิทธิ์นะคะ หลังจากที่ลงทะเบียนแล้วแต่ว่าไม่ได้ใช้ตามเงื่อนไขภายใน 14 วันนะคะ โดยพ่อแม่พี่น้องที่สนใจนะคะ ก็สามารถเช็คสิทธิลงทะเบียนคนละครึ่ง รอบเก็บตกได้ในวันที่ 10 พฤศจิกายนนะคะ เพื่อรับเงิน 3,000 บาท โดยมีรายละเอียดดังต่อไปนี้นะคะ ซึ่งเมื่อเร็วๆนี้นะคะ ทางทวิตเตอร์ของกรมประชาสัมพันธ์นะคะ ก็ได้ทำการทวิตข้อความถึงความคืบหน้าของโครงการคนละครึ่งนะคะ มาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจ ซึ่งประชาชนก็ให้ความสนใจลงทะเบียนจนครบ 10 ล้านคนแล้วนะคะ ซึ่งก็ระบุว่าเปิดเก็บตกคนละครึ่ง 10 พฤศจิกายนนี้ โดยจะเตรียมเปิดรับลงทะเบียนรอบใหม่ หลังวันที่ 10 พฤศจิกายนนี้สำหรับการลงทะเบียนในรอบนี้จะไม่ได้เป็นการเพิ่มสิทธิ์จาก 10 ล้านคนที่วางแผนไว้ก่อนหน้านี้ แต่จะเป็นการรับสิทธิ์แทนคนที่ถูกตัดสิทธิ์ หลังจากลงทะเบียนแล้วแต่ไม่ใช้สิทธิ์ตามเงื่อนไขภายใน 14 วัน ตามข้อตกลงของโครงการคนละครึ่งนะคะสำหรับมาตรการคนละครึ่งนี้นะคะ ก็ได้เปิดให้ประชาชนนะคะ ที่ไม่ใช่ผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือว่าบัตรคนจน ได้เริ่มลงทะเบียนตั้งแต่วันที่ 16 ตุลาคม 2563 ที่ผ่านมานะคะ ก็ตอนนี้ก็ลงทะเบียนครบ 10 ล้านคนแล้วนะคะ ทั้งนี้นะคะ สิทธิก็จะสามารถใช้ได้ตั้งแต่วันที่ 23 ตุลาคมไปจนถึงวันที่ 31 ธันวาคม 2563 เลยนะคะ โดยท่านผู้ที่ลงทะเบียนนะคะ ก็จะได้รับการยืนยันผ่านระบบ SMS นะคะ และก็จะได้สิทธิ์ทางภาครัฐช่วยจ่าย 50% นะคะ และก็ผู้ที่มีสิทธิ์ออกเองอีก 50% นะคะ ไม่เกินวันละ 150 บาทต่อคนนะคะ หรือรวมตลอดโครงการก็ไม่เกินอยู่ที่ 3,000 บาทต่อคนนะคะ และล่าสุดนะคะก็ได้มีร้านค้าเข้าร่วมโครงการแล้วกว่า 400,000 ล้านค้านะคะ และก็มียอดการใช้จ่ายสะสมอยู่ที่ 1,255.44 ล้านบาทนะคะ แบ่งเป็นเงินที่ประชาชนจ่ายจำนวน 626.97 ล้านบาท ภาครัฐร่วมจ่ายอีก 598.47 ล้านบาท ยอดใช้จ่ายเฉลี่ยอยู่ที่ 229 บาทต่อครั้ง และมีการใช้จ่ายครบทุกจังหวัดนะคะ โดยจังหวัดที่มีการใช้จ่ายสะสมมากที่สุด 5 อันดับแรกก็ได้แก่ 1. กรุงเทพมหานคร 2. สงขลา 3. นครศรีธรรมราช 4. สุราษฎร์ธานี แล้วก็ 5. เชียงใหม่นะคะ สำหรับพ่อแม่พี่น้องคนไหนนะคะ ที่ลงทะเบียนโครงการคนละครึ่งในรอบแรกไม่ทันนะคะ ก็ให้รอหลังวันที่ 10 พฤศจิกายนนี้นะคะ ทางกระทรวงการคลังก็จะทำการเปิดให้ลงทะเบียนรอบเก็บตกอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพื่อรับเงินคนละ 3,000 บาทนะคะ โครงการนี้นะคะ ผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือว่าบัตรคนจนก็ไม่สามารถที่จะลงทะเบียนรับเงิน 3,000 บาทนี้ได้นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ทางช่องของเราก็ขอนำเสนอข่าวแต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านที่รับชมรับฟังในคลิปนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ